Good morning ยามเช้า ออดี้ โอ้ สดชื่นไหมจ๊ะ อันดาเว้ยอยู่ไหนเนาะ อันดาอยู่ไหนลูก ฮะ อันดาอยู่ไหน อันดาอยู่ไหนครับ อันดาอยู่ไหนวะอะตะเอ ว้ายอยู่นี่เอง Good morning อันดา หนูอยู่ไหนลูก นะ วันนี้เราใส่บาตรด้วยกันกี่วันแล้วลูก จำได้ไหม สี่วันแล้วเปล่า ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ เราใส่บาตรด้วยกันสี่วันแล้ว เก่งจังเลย อันดาง่วงแล้วเหรอลูกฮะหนูง่วงแล้วใช่ไหม หืม หนูง่วงหรือยัง อันดาหนูง่วงหรือยังง่วงยังครับ หืม หอมหน่อยหอมหน่อย อืมชื่นใจจังเลย ชื่นใจจังเลย Good morning ชาวโลกกันเร็วลูก Good morning ครับ Good morning Good morning Good morning วาย สวัสดีครับผมชื่ออันดา ว้ายง่วงแล้ว อันดาง่วงแล้ว ไปเดี๋ยวแม่จะพาหนูไปนอนนะลูกรู้ไหม อืมแม่จะพาหนูไปนอน